ดีวันดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนี่คือเกม Call of Duty Mobile
ข้าวข้าวอ่ะ
แล้วก็แบบว่าพูดตรงนี้ก็คอมเริ่มกันเลยนะ เพราะว่าเอาคลิปไม่ได้นาน เพราะว่ามันกินกินพื้นที่จัดเลย คนรู้ใช่ไหมว่าเสียงเกมเกมนี้มันดัง เวลาอัดคลิปแบบก็เลยต้องปิด <coughs> เฮ้ยเออมาแล้วมาแล้วฟลิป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 มาแล้วมาแล้วเกมเริ่มแล้วเหรอ เกมเริ่มแล้วเหรอ อ๋อไม่รู้อ๋อไม่รู้ก็เกมเริ่มแล้ว อยู่ไหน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 เฮ้ย ดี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 อ้าวเว้ยเพื่อนอย่าบังดิเฮ้ย เออตายสักทีพอจะตายบอดอยู่ยังบอดอยู่ ไปฐานหน่อยดีกว่าว่าไงเพื่อนเออไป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 ไกลๆได้ยินไหมเนี่ยอืม อืม ไหนเนี่ย ปืนใหม่ด้วย ทางเท่เลย
โอตินเนี่ยก็มีเยอะแยะลูกซื้อมาทำไม
ปิ๊บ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  ไม่เจอนะเจอนะ กระสุนก่อน ว่าจะเข้าไปข้างในบ้านดีกว่าไหมไม่ไปอ่ะเอ้ย เพื่อนออกตายเพื่อนมาตายเออมาจากไหนอีกตัวนี้ อุ้ยจะตายจะตายจะตาย จะตายจะตาย ตอนนี้ใช้ไงอ่ะ เออโลกายอยู่ไหนเนี่ยอู้ อ่าดูศัตรูก่อนอืม หนึ่งนะ ดูเขามาฆ่าแล้วนะ เอออยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น เอาไปดิ คนเดียวเองเหรอ อยู่ในบ้านคนเดียวเออเออสวัสดีครับพี่เออแบบจะไปหยิบปืนเฉยๆ เออสวัสดีพี่เป็น จะไม่ทำอะไรมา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 ดูเฉยๆ ไปไหนแล้ว เออปืนไฟ เฮ้ยมันมีบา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 เลียอยู่ กดกดใช้ เฮ้ยตกใจมายังไงเนี่ยเฮ้ย ต่อไปก็เป็นไงด้วยอู้พอดี ตาย สุดท้ายแล้วอยู่ไหนคนสุดท้ายอ่ะ เอือ จัดการมันเลยเพื่อน โอเคชนะแล้ว โอเคชนะแล้วจบแบบง่ายๆ โอ้โห เอ็ม วี พี ได้ไงเนี่ย ไหนดูสิโอ้โหเล่นโอ้ย ฟันอย่างนี้เลยเหรอ อืมใช้ปืนอันนี้อีกโอ้ได้ไงดิ ทีวีกลับทีวีกลับอ่ะโอเค บอกแล้วชนะเลยชนะเลยเห็นไหมเก่ง easy จังเลยอืมจะค่ะเอาละต้องจะจบคลิปนี้ไว้ก่อนดีกว่าไหมเนี่ยเพราะว่า เพราะว่าโหมดนี้ก็เหมือนโหมด Free Fire เลยเพราะว่า น่าจะนี้น่าจะตัดนานอยู่แต่นี้น่าจะตัดเร็วแต่เอามาโหมดนี้แล้วกัน แต่ว่าขอมาดูของรางวัลก่อน กดไงวะอ่ะนี่ จะค้างไหมเนี่ยอ่า อย่าค้างค้างอย่าค้างอย่าค้าง อืมฟรีรับ รับไงรับไม่ได้อ๋อ อ่ารับรับรับไม่ได้อืม ไม่เล่นนานลืม ปืนไหนวะ โหลดเร็วโหลดโหลดโหลด ปืนที่ไหนนี่ ฮะจะตั้งอาวุธก่อน ยอดจริง อ่า อะไรเนี่ยอันนี้คือไหนนะ อ้าว <coughs> อันนี้คืออะไร ไม่บอกด้วยไม่รู้ไม่กูไม่รู้ไม่ชี้ไม่ใส่อ่ะ โอเค อุ้ย อุ้ย นี่อะไรเนี่ย โอ้อะไรเนี่ยค้างนะ โอเคโอเค รับแล้วรับแล้ว อันนี้ก็รับแล้ว อย่าค้างอย่าค้างโอเคไม่ค้าง เออเออมารายวันด้วย จ่ายมาตังตังมาคิดมีมามันนี่ สวยงาม อันนี้ก่อนแล้วกันนี่เอ้ด่านนี้ชอบเหมือนกันเนี่ยแล้วก็เป็นด่านเมื่อกี้เลยไม่ใช่เหรอก็เอ้า ก็จะไปเพื่อนไม่ลงเลยเฮ้ยโอ้โอ้โห ดื้อดื้อดื้อ ดื้อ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 ปีไปไหนไปละ ไปละไปละ โอ้ยนี่ก็มาอีกกระสุนกระสุนหมดกระสุนหมด กระสุนหมดกระสุนหมดเอาตาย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  ตายไปดิตายไปดิ เพื่อนโดนเพื่อนโดนโดนหลัง ฮ่า เลย ตกใจต้องมาเฉยเลย เราเพื่อนไปดีไปดีไปดีสไนด์อย่างเนี้ยใช่ไหม ไปละ <coughs> โอ้ นี่ ฟันหน่อย จี้เนี่ย ไป เฮ้ยมันไม่อยู่แถวที่กันเลย มันห่างซ้ำเหลือเกินเฮ้ย แต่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 มันไม่ตายมันมีหลายคนเลยไปแล้ว พี่พี่บอกไปได้ทำ ยิงยิงยิงโอเคตาย ดูสิตรงไหนมีไหม บ้านมีคนเลย โอ้โหไปโจมตีเลยต้องเยอะต้องแยะ ชนะแล้ว นี่ที่หนึ่งต่างหากคนนี้แหละ ที่หนึ่งใจคน ดูดูยิงยิงนี่นี่กระโดดยิงด้วย เออนี่เป็นไงเออทำได้เปล่านี่ฟันฟัน มีดฟันคนเลย ฟันฟันด้วยเออ เก่งเกิน